5 4 3 2 1 สวัสดีค่ะ ทุกคนคะ ช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงที่เรากำลังเข้าสู่โหมดรายการค่ะ เทค1ตอน 1 รายการ Variety Talk Show โดยดร.มัลลิกาค่ะ เป็นโชว์การพูดของดร.มัลลิกา ชื่อรายการว่าดร.มัลลิกา Variety Talk Show ประจำวันนี้วันที่ 21 สิงหาคม 2567 ค่ะ Action ค่ะ กำกับเองพูดเอง produce เองนักเลงพอค่ะเอาละค่ะสำหรับรายการแรกที่เราจะมาพูดถึงนี้นะคะเรื่องแรกที่เราจะเล่านั้นนะคะมันเป็นเรื่องง่ายๆสั้นๆนะคะนั่นก็คือว่าล่าสุดนะคะนายกรัฐมนตรีประเทศนี้ยังไม่ได้มีการส่งชื่อครม.เพราะตอนนี้กำลังส่งชื่อมาจากแต่ละพรรคร่วมรัฐบาลนะคะว่าใครจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีบ้างคุณสมบัติที่พณท่านนายกรัฐมนตรีมีการกำหนดกฎเกณฑ์ในการที่จะแต่งตั้งคณะรัฐมนตรี 36 คนพร้อมกับนายกรัฐมนตรีไปบริหารประเทศนี้โดยเป็นผู้กุมบังเหียนของอำนาจรัฐาธิปัตย์ของประเทศไทยซึ่งก็จะต้องมีการกำกับทั้งนิติรัฐและก็นิติธรรมซึ่งอันนี้เป็นอำนาจสูงสุดที่รัฐสภาหรือว่าสสเนี่ยเป็นคนมอบให้สสเป็นคนเลือกนายกรัฐมนตรีส่วนประชาชนเป็นคนเลือกสสเพราะฉะนั้นอำนาจของประชาชนหมดตั้งแต่ตอนที่ปิดหีบวันที่ 14 สิงหาคมเมื่อประมาณปี 2566 เพราะฉะนั้นณเวลานี้คือประชาชนอย่างดร.มัลลิกาหรือใครต่อใครก็ตามแต่นะคะต่อไปค่ะทุกคนเรื่องที่2ค่ะ ระหว่างนี้นายกรัฐมนตรีกำลังมีการนะคะตรัสเตรียมนะคะคุณสมบัติของรัฐมนตรีอยู่นะคะแล้วก็ปัจจุบันนี้นะคะคุณสมบัติของรัฐมนตรีตอนนี้มีการโดนคัดออกตอนนี้ชื่อรัฐมนตรีเท่าที่ทราบดิฉันก็เช็คมาละเอียดแล้วนะคะเท่าที่ทราบที่ชื่อนายกชื่อที่รัฐมนตรีชื่อว่าที่รัฐมนตรีที่ส่งให้นะคะ ทุกคนบางคนไม่เข้าใจวิธีการนึกว่ารัฐมนตรีคนเก่าจะมาเป็นรัฐมนตรีต่อไม่ใช่ ตืดไม่ใช่ เมื่อมีการเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีใหม่ตัวนายกรัฐมนตรีคนใหม่จะต้องเป็นคนคัดสรรรัฐมนตรีร่วมรัฐบาลอีกประมาณ35คนบวกนายกรัฐมนตรีเป็น1ก็ร่วมเป็น36คนไม่ว่าคนไหนจะควบตำแหน่งรองนายกด้วยหรือไม่แต่นับแล้วคำว่ารัฐมนตรีจะต้องไม่เกิน36คนรวมนะ36คนรวมทั้งตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนี่คือหลักของการธรรมาภิบาลการบริหารประเทศนะ จากนั้นคณะรัฐมนตรีทั้งหมด36คนจะต้องถูกนำชื่อขึ้นไปทูลเกล้าเพื่อให้สแตมป์จากนั้นเมื่อพระองค์มีการโปรดเกล้าแล้วก็ประกาศชื่อรัฐมนตรีที่ผ่านคุณสมบัติต่างๆตามที่นายกรัฐมนตรีเสนอมาและก็จะต้องมีการประกาศชื่อรัฐมนตรีทั้งหลายเหล่านั้นในราชกิจจานุเบกษาซึ่งเป็นกฎหมายของประเทศไทย จากนั้นเมื่อประกาศชื่อตามราชกิจจานุเบกษาประเทศไทยไอ้พวกที่รัฐมนตรีทั้งหลายก็ใส่เสื้อขาวแล้วก็ไปถ่ายรูปหน้าตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลนั่นแหละเป็นรูปที่จะต้องแปะฝาบ้านของรัฐมนตรีแต่ละคน จากนั้นรัฐมนตรีแต่ละคนเมื่อได้รูปแปะอยู่ฝาบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พวกเขาจะต้องเตรียมข้อมูลเอกสารคนละแผ่น2แผ่น3แผ่นในการที่จะไปแถลงนโยบายต่อรัฐสภา หรือสภาผู้แทนราษฎรบวกกับสมาชิกวุฒิสภา การแถลงนโยบายจะเป็นการจุดเริ่มต้นนับหนึ่งจากการที่ว่านโยบายอะไรที่นายกรัฐมนตรีคุณหนูตุ้งติ้งแพทองธารเขาจะเอาไปในการที่จะประกาศต่อรัฐสภาซึ่งเป็นตัวแทนประชาชน ว่ารัฐบาลนี้จะทำนโยบายอะไรที่เป็น priority แรก priority ที่2 priority ที่3 priority ที่4 แล้วก็ priority ที่ 5 เพราะฉะนั้น เราจะรู้ได้หรือไม่ว่า priority ที่ 1 จะเป็น Digital Wallet 10,000 บาทหรือไม่ขึ้นอยู่กับนายกรัฐมนตรีประเทศไทยไปพูดในรัฐสภาในวันแถลงนโยบายค่ะท่านผู้ชม แต่ก่อนที่นายกรัฐมนตรีของประเทศไทยจะได้แสดงศักยภาพ จะได้แสดงความรู้ จะได้แสดงความสามารถในการที่จะไปประกาศนโยบายนะคะต่อรัฐสภาไทย แต่มีคนหนึ่งซึ่งเขาไม่รู้ว่ามีตำแหน่งอะไร เขาได้พูดก่อนท่านนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่นายกรัฐมนตรียังไม่ทำหาอะไรเลย แต่ว่าคนที่พูดก่อนท่านนายกรัฐมนตรี แสดงศักยภาพก่อนท่านนายกรัฐมนตรี ได้แสดงก่อนที่ท่านนายกรัฐมนตรีจะไปประกาศ
อย่างนี้ คำว่าดิจิทัลวอลเล็ตนี่ มีอยู่3เรื่องในนั้น หนึ่งก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจ ซึ่งการกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นหัวใจสำคัญและต้องทำอันที่สอง ก็คือเรื่องของการให้ประชาชนได้มีโอกาสเรียนรู้ทางเทคโนโลยีเพื่อจะใช้ประโยชน์ในโอกาสต่อไปข้างหน้าเพื่อจะให้ประชาชนเนี่ยทันรู้เท่าทันเทคโนโลยีอันนั้นก็ต้องทำต่อไป แต่อาจจะความเร่ง วางไว้แล้วเนี่ยจะสามารถใช้ประโยชน์กับประชาชนกับประเทศให้ประชาชนกับประเทศกับรัฐบาลเนี่ยติดต่อเชื่อมกันได้ ทางเศรษฐกิจ แล้วก็เป็นช่องหน้าต่างของประชาชนในการทำธุรกิจ ผ่านดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยก็อันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องของเทคนิค ที่จะต้องมีต่อไปอันที่สามอันที่สองกับสามเนี่ยรอได้อันที่หนึ่งรอไม่ได้ นะครับแต่รูปแบบอาจจะอิงเทคโนโลยีบ้างหรือไม่อิงบ้างก็ได้
แสดงว่า
แต่ต้องถูกกฎหมายและไม่ให้ขัดแย้งกับคนที่ เห็นต่างเยอะเกินไป นะครับ
โครงการอาจเปลี่ยนแปลงไปในการอัดฉีดมีเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ท่านอาจารย์ค่ะกับเรื่องของการประกาศนโยบาย
โครงการอาจเปลี่ยนแปลงในการอัดฉีด
มึงเข้าใจหรือยังว่า นายกรัฐมนตรีตัวจริงไม่ใช่ตุ้งติ้ง แต่เป็นพ่อง แล้วก็พ่องนี่แหละจะทำให้นายกรัฐมนตรีตัวจริงวิบัติเร็วกว่า ใดๆอันเป็นควรจะเป็น แล้วกูก็ไม่เข้าใจนักข่าวประเทศไทยว่ามึงเอาไมค์ไปใส่ใต้คางท่านนายกรัฐมนตรีในอดีตทำไมวะมึงต้องเอาไมค์เนี่ยไปใส่ใต้คางคุณหนูตุ้งติ้งแพทองธารว่าจะมีนโยบายเรื่องเกี่ยวกับดิจิทัลวอลเล็ตอย่างไรแต่อีนี่นายกรัฐมนตรีประเทศไทยยังไม่ได้แสดงศักยภาพเลยพ่องของนายกรัฐมนตรีแม่งตอบเรื่องดิจิทัลวอลเล็ตมึง ดร.มัลลิกาก็อยากจะให้ e-digital wallet เนี่ยทำอย่างถูกต้องตามกฎหมายแก้กฎหมายให้ถูกต้องรองรับและนอกจากนั้นแล้วก็ปล่อยเป็นเงินสดอย่างที่ดร.มัลลิกาเคยพูดตั้งแต่ตอนที่ไปดีเบตเวทีหาเสียงว่าปล่อยเป็นเงินสดปล่อยเป็นเงินสดเพราะถ้าเกิดดร.มัลลิกาเป็นนายกกูก็ปล่อยเป็นเงินสดเพราะอะไรเพราะ e-digital wallet มันปล่อยไม่ได้หรอกเพราะว่าปัจจุบันนี้นอกจากเศรษฐีทวีไส้จะมีนอกมีในเกี่ยวกับ e-digital wallet หรือว่าเกี่ยวกับ e-token อะไรก็ตามแต่แล้วจนกระทั่ง เอพีถูกไปออกไปเนี่ยก็รอดไปอะนะแต่มึงรู้ไหมว่ามีอีกคนนึงที่มีบริษัทที่เกี่ยวกับดิจิตอลมึงรู้ไหมว่าเป็นใคร มึงรู้ไหมเป็นใครมีบริษัทที่เกี่ยวข้องกับเหรียญดิจิตอลมึงรู้ว่าเป็นใคร มึงรู้ว่าเป็นใคร ผัวของนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันมีบริษัทที่เกี่ยวข้องกับดิจิตอลอีห่า ผัวอีอึงไข่ กูก็เพิ่งเห็นนั่นแหละมีคนรายงานบอกผัวอีอึงไข่มีบริษัทที่เกี่ยวข้องกับดิจิตัลเพราะฉะนั้น พ่อตาก็เลยจัดให้เลยตอบนักข่าวประเด็นเงินดิจิตัล3ประเด็นสำคัญแม่งปล่อยเป็นเงินสดอีห่า ตอนนี้ทำท่าจะต้องมีการเปลี่ยน อันเนื่องมาจากว่า ผัวของพระท่านนายกรัฐมนตรีมีบริษัทที่เกี่ยวข้อง จะเกี่ยวแค่ไหนฉันไม่ทราบ แต่เกี่ยวแค่ว่า ก่อนหน้าที่จะมาแต่งงานกันเนี่ยหรืออะไรก็ไม่ทราบเนี่ยเขาก็มีนโยบายเขามีบริษัทที่เกี่ยวข้องนะอ่ะสรุปเลยเขายังไม่ได้ทำผิดเขายังไม่ได้ไปทำผิดเพราะเขายังไม่ได้อนุมัตินะเขาถือว่าเขายังไม่ได้ทำผิดแต่ว่า มันจะผิดนะสิถ้าเกิดว่าผัวของนายกรัฐมนตรีไม่ได้โอนหุ้นจากบริษัทนั้นเกี่ยวกับดิจิตัลโทเค็นน่ะ เพราะฉะนั้นโดยสรุปเลยก็คือว่าณเวลานี้นายกรัฐมนตรี ปล่อยเป็นเหรียญโทเค็นไม่ได้แล้วค่ะประชาชน ก็เลยเกิด วิธีการคิดแบบใหม่ เพื่อไม่ให้กระทบกับท่านนายกรัฐมนตรี วิธีคิดแบบใหม่นี้นั่นก็คือว่า ให้ประเทศไทยกระทรวงการคลังประเทศไทย เปลี่ยนจากรูปแบบการใช้โทเค็นแบบทักษิณแซ่อวยเป็นการแจกเงินหมื่นให้กับประชาชน ตามแบบนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั่นคือว่าแจกเป็นเงินสดเข้ากระเป๋าไปคนละหมื่นโดยแจกกลุ่มเปราะบางเสียก่อนกลุ่มเปราะบาง12ล้านถึง14ล้านเป็นใครเป็นคนที่พิการ4ล้านคนเป็นใครคนแก่12ล้านคนเป็นใครคนยากจนและคนที่ลงทะเบียนว่ามีรายได้ไม่ถึงเท่าไหร่รวมเป็นทั้งหมด14ล้านคนจะได้เงินสดจากการเปลี่ยนดิจิตอลวอลเล็ตเป็นเงินสดตามที่ดร.มัลลิกาเคยประกาศไว้ตั้งแต่วันแรกๆและ เป็นนโยบายเดียวกันกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแต่ตอนนั้นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาให้ไปแค่ครั้งละพันครั้งละพัน12 เดือนได้ 12,000 บาทเพราะให้คนละมือคนละพันคนละพันคนละพันพลเอกประยุทธ์ให้คนละพันถูกไหม สำหรับคนที่เป็นกลุ่มเปราะบาง คนละพันคนละพันเดือนละ 1,000 เดือนละ 1,000 ซื้อกะปิน้ำปลา น้ำปลาร้าน้ำพริก น้ำอะไรต่างๆแล้วก็เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจ เพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่ากลุ่มเปราะบางเขาได้คนละพันตอนสมัยพลเอกประยุทธ์ทั้งหมด1ปีได้ 12,000 บาทคุณหนูตุ้งติ้งจะอัด 10,000 บาทให้ครั้งเดียวนั่นก็คือว่าจะเปลี่ยนจากการปล่อยดิจิตอลเป็นเงินสดแต่ไม่ใช่ครบ30ล้านคนไม่ใช่ครบ50ล้านคนนะแต่ว่าจะปล่อยแคมเปญให้คน ที่เป็น คนจนหรือคนกลุ่มเปราะบางนั้นก่อนนั่นคือ14ล้านคนได้คนละหมื่นเพราะมีเงินอยู่ในตอนนี้แค่ 120,000 ล้านบาทที่ไปขอดเอามาจากภาษีประชาชนงบประมาณปี67ที่ยังใช้ไม่หมดและก็ยังไม่ได้เอาไปใช้อะไรเลยหมายถึงว่าครม.เศรษฐาไม่ได้อนุมัติ กักไว้ให้คุณหนูมาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็ปล่อยแคมเปญนี้กดปุ่มคนที่อยู่ใน Target Group 14 ล้านคนจะได้ก่อน 10,000 บาทต่อ 1 คน ซึ่งได้หรือไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่านายกรัฐมนตรีคุณหนูแพทองธารจะประกาศในสภาวันไหนแล้วอย่างไรแล้วเมื่อไหร่จะปล่อย นี่คือสิ่งที่จะสามารถทำได้แต่ทำได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งว่าจะทำเมื่อไหร่นะคะ ทีนี้ถามบอกว่าตรงไว้ตามที่หาเสียงหรือไม่ ถามว่าตรงไว้ตามที่หาเสียงตามที่เขียนไว้ตามที่ประกาศไว้ กับรัฐธรรมนูญและกับกกต.หรือไม่ เรื่องนี้ถ้ามึงเปลี่ยนเมื่อไหร่ก็เป็นเรื่องของกกต.ว่ากกต.จะไฟไหมและกกต.จะมีการปล่อยให้ตัวเอง โดนคดี157ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ ปล่อยเป็นเงินสดเมื่อไหร่กกต.โดนหรือไม่ก็จะเป็นเรื่องที่คำรบต่อไป ดร.มัลลิกาไม่ได้ขัดขวางในการที่รัฐบาลชุดใดก็ตามแต่จะช่วยประชาชน แต่สิ่งเดียว ที่ดร.มัลลิกา และประชาชนจำนวนหนึ่งที่มีความรู้อยู่พอสมควร เราพูดมาโดยตลอดก็คือว่าทำอะไรก็ตามให้ตรงตามนิติรัฐกับนิติธรรมเพราะอะไรก็ตามที่ไม่ตรงตามหลักนิติรัฐแล้วก็หลักนิติธรรม มันจะทำมาซึ่ง การใช้เส้นใช้สาย การ fast track กันอะไรก็ตามแต่มันเป็นโลกยุคเก่า การใช้เส้นใช้สายเป็นโลกยุคเก่าเพราะฉะนั้นเราซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีปัจจุบันนี้อายุ37ปีจะมีการใช้เส้นใช้สายแบบพ่อง จะมีการฮั้วแบบพ่องหรือจะมีการคิดพลิกแพลงแบบพ่องหรือจะมีการคิดในลักษณะรวบรัดตัดความโดยแอบอ้างแบบพ่องมันเป็นไปไม่ได้แล้วและขณะเดียวกันเราเป็นนายกรัฐมนตรีทีนี้เราจะปล่อยโครงการใดก็ตามแต่เราจะมั่นใจได้ว่าเฮ้ย กูนี่สนิทเว้ยกูซีเว้ยกูได้มาเป็นนายกรัฐมนตรีได้ขนาดกูใส่ระเบิดแตงส้นแดงโดยที่ไม่ต้องเคารพอะไรเลยแต่กูก็ยังสามารถในการที่จะไปทำหน้าที่การเป็นนายกรัฐมนตรีประเทศได้เว้ยเฮ้ยถ้าคิดแบบนั้นเท่ากับคุณก็ไม่ได้เคารพเหมือนพ่อง คุณก็จะตอแหลเหมือนพ่อง ปากอย่างใจอย่างวิธีการปฏิบัติอีกอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นหายนะและหายกรรมต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นก็ไม่ได้ต่างจากพ่องหรอก โอเคนะคะเพราะฉะนั้น ดิฉันอยากจะบอกประชาชนทุกคนว่าใครก็ตามที่รอดิจิทัลวอลเล็ตเพราะฉันทราบประชาชนลงทะเบียน30ล้านคนเป็นสิทธิ์ คุณมีสิทธิ์ลงทะเบียนค่ะ คุณไปลงทะเบียนเถอะมันเป็นสิทธิ์ของคุณ มันเป็นสิทธิ์ฉันจะไม่กีดกันไม่ให้ใครลงไม่ลงทะเบียนมันเป็นสิทธิ์ แต่รัฐบาล ไม่สามารถที่จะตอบสนองสิทธิ์ของประชาชนได้ครบหัวตัวคนรัฐบาลก็จะต้องสามารถ แถลง และสามารถบอกกับรัฐสภาซึ่งเป็นผู้แทนประชาชนได้และสามารถในการที่จะอธิบายให้ประชาชนเข้าใจได้และสามารถที่จะทำให้ประชาชนเข้าใจหรือไม่อีกเรื่องหนึ่ง ปัจจุบันประชาชนถึงแม้ว่าจะมีควายจำนวนมากคือเลือกคุณหนูตุ้งติ้งมาแต่ขณะเดียวกันประชาชนก็ไม่ใช่ควายเหมือนกับทุกคนแม้ควายที่เลือกคุณหนูตุ้งติ้งมา เขาไม่ได้เลือกคุณหนูตุ้งติ้งนะควายที่เลือกมาเขาเลือกสสในสภา ควายเขาเลือกสสเข้าสภา แล้วสสเข้าสภาก็เป็นควายอยู่จำนวนหนึ่งแต่ไม่ได้หมายความว่าควายทั้งคอกเนี่ยเขาจะไม่มีความรู้เสียทีเดียวเขาก็รู้อยู่ แค่เขาต้องการเงินหมื่น แต่ทีนี้เมื่อคุณหนูไม่สามารถแจกเงินหมื่นก็อยากจะรู้ว่าควายที่อยู่ในสภากับควายที่เลือกควายเข้าสภาเขาจะอยู่ในสถานะอะไรอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง โอเคค่ะ อันนี้คือสิ่งที่ดร.มัลลิกาจะกล่าว นะคะทุกคนเอาละก่อนที่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าดิจิทัลวอลเล็ตพ่องจะสามารถทำได้หรือไม่นายกรัฐมนตรีจะสามารถทำได้หรือไม่และผัวของนายกรัฐมนตรีจะหาทางออกอย่างไร ทำไมล่ะเอาก็มีคนเปิดเผยแล้วณเวลานี้ว่าผัวของนายกรัฐมนตรีมีบริษัทที่เกี่ยวข้องกับอีดิจิตอล บริษัทที่เกี่ยวข้องกับดิจิตอลโทเค็นหรือไอ้พวกอะไรต่างพวกนี้มันจะไปเกี่ยวข้องกันกับไอ้กรณีที่มีการดิจิตอลวอลเล็ตอะไรพวกนั้นหรือไม่เนี่ยเราไม่ทราบหรอกเราไม่ทราบ อันนี้เราไม่ทราบมันเป็นเพียงแค่ข้อสงสัยว่าบริษัท ที่ผัวของท่านนายกรัฐมนตรีถือหุ้นอยู่มันทำเรื่องเกี่ยวกับดิจิตอล เขารู้แค่นี้แต่เขาไม่ได้รู้ว่าท่านจะมาเกี่ยวข้องหรือไม่ ท่านจะเอามันมาเกี่ยวข้องไหมท่านจะเอาบริษัทมาเกี่ยวข้องหรือไม่ไม่มีใครรู้ แต่ว่าสิ่งที่เขารู้กันปัจจุบันนี้คือบริษัทที่ท่านเป็นกรรมการผู้จัดการหรือเป็นอะไรอยู่นั่นน่ะซึ่งไม่ได้มี แล้วเพิ่งได้ข่าวว่าเพิ่งจะเปิดมาเมื่อประมาณปี2566เอง เพิ่งจะเปิดมาตอนที่ท่านได้เป็นรัฐบาลกันนั่นแหละ เพราะฉะนั้นก็แปลว่าจะออกนอกออกในออกสีออกวาอะไรต่างๆนะคะมันก็เป็นอีกเรื่องนึงอะนะ ดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ย ไม่ใช่แล้วนะสรุปไม่ตรงปกนะ ฟังนะดิจิตอลวอลเล็ตไม่ตรงปกและดิจิตอลวอลเล็ตมีสิทธิ์ที่จะออกเป็นเงินสดซึ่งก็ดีต่อประชาชนโอเค แต่ไม่ตรงปกตามที่มีการประกาศหาเสียงไว้ ดิจิตอล 10,000 ไม่ใช่แล้วค่ะเป็นเงินสด 10,000 ค่ะ โอเคนะคะ โอเคนะคะ จบไปนะคะ จบไปค่ะซึ่งการผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ประชาชนมีอยู่แล้วก็ตามหรือการผ่านเป็นเงินสดซึ่งดีต่อประชาชนถูกต้องค่ะมันเป็นโครงการของพลเอกประยุทธ์เมื่อรัฐบาลชุดก่อนค่ะ ก่อนหน้าเศรษฐาค่ะ ถูกต้องค่ะแต่ขณะเดียวกันกรณีที่ประชาชนลงทะเบียนกันเป็น30ล้านคนและประชาชนจะต้องได้รับดิจิตอลเงินหมื่นประมาณ50ล้านคนแปลว่าไม่ตรงปก คือไม่ใช่เหรียญโทเค็น คือไม่ใช่ดิจิตอลละ แต่เป็นเงินสดค่ะ และเป็นเงินสดที่ไม่ใช่พายุทอร์นาโดหมุนเหมือนอย่างที่ตุ้งติ้งแสดงไว้ ไม่ใช่พายุทอร์นาโดหมุนเหมือนกับที่รัฐมนตรีคลังแสดงไว้ ไม่ใช่พายุทอร์นาโดหมุนเหมือนอย่างที่เศรษฐีทวีไส้แสดงไว้ แต่เป็น กระพีก แต่เป็นกระพีกค่ะ เป็นแค่ พายุโซนร้อนนะคะ เป็นเพียงแค่พายุโซนร้อนที่มาเป็นซีกซีก มาเป็นซีกซีกมาเป็นภาคภาคเข้าทางเวียดนาม ทีหนึ่งเข้าทางมหาสมุทรอินเดียหน่อยหนึ่งมาเป็นซีกซีกไม่ใช่ทอร์นาโดค่ะเป็นพายุไต้ฝุ่นหรือเป็นพายุอะไรวะเขาเรียกว่าพายุอะไรอ่ะพายุลมร้อนนะคะ มาเป็นซีกซีกพายุลมร้อนแล้วก็เป็นเงินสดซึ่งไม่ตรงปกตามที่มีการปราศัยไว้กับประชาชนและการแจ้งไว้กับคณะกรรมการการเลือกตั้งค่ะ แล้วมันยังไงอะดร.มัลลิกามันก็ดีต่อประชาชนแหละแต่ว่าดีต่อประชาชน14ล้านคนแต่ว่าประชาชนอีกประมาณ40ล้านคนซึ่งอยู่ใน target ที่เขาประกาศตั้งแต่ต้น ทั้งหมดนั้นไม่เกี่ยวกับคุณค่ะ ในที่สุดแล้วคือให้ได้เฉพาะที่เงินมี ให้ได้เฉพาะที่เงินมีแล้วเงินมีแค่120,000 ล้านบาท เพราะฉะนั้น120,000 ล้านบาทให้เฉพาะกลุ่มยากจนเปราะบาง เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ไม่เข้าแก๊ปกลุ่มยากจนเปราะบางที่เคยลงทะเบียนไว้เท่ากับไม่ได้ค่ะ ยังไม่ได้ค่ะยังไม่ได้ค่ะ ถ้าจะได้ก็ต้องรอให้คุณหนูตุ้งติ้งสามารถที่จะทำให้ประเทศนี้ส่งออกนำเข้าแล้วก็สร้างการจัดเก็บภาษีให้ได้มากกว่าเดิมประมาณ3เท่า3เท่าของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ ถึงจะสามารถแจกได้ครบ50ล้านคนตั้งแต่อายุ16ปีขึ้นไปเหมือนอย่างที่คุณหนูตุ้งติ้งประกาศไว้ค่ะ โอเคนะคะ ค่ะถ้าใครจะดราม่าก็เชิญตามสบายนะคะนี่คือข้อเท็จจริงที่ฉันจะเล่าให้ทราบส่วนใครที่มีความไม่สะดวกในการที่จะรับฟังข้อเท็จจริงก็เรื่องของมึงค่ะส่วนใครก็ตามที่สะดวกที่จะรับฟังข้อเท็จจริงแล้วเอาไปใช้เป็นวิจารณญาณของตัวเองอันนี้ก็เรื่องของคุณค่ะส่วนใครที่มีความรู้สึกว่าดร.มัลลิกาพูดอะไรก็ผิดหมดอันนี้ก็เรื่องของโคตรพ่อโคตรแม่มึงค่ะกูไม่สนใจอยู่แล้ว ใครอยากจะไฟใครอยากจะถามเชิญค่ะตอนนี้เชิญคำถามค่ะ เชิญคำถามของทุกคนก่อนค่ะเผื่อดร.มัลลิกาตอบอะไรได้ก็ตอบหรือว่าเราจะคุยอะไรกันได้ก็คุยประมาณสัก 2-3 คำถามค่ะ2คำถามค่ะเชิญค่ะ2คำถามเชิญค่ะ2คำถาม เรื่องที่2ที่ดร.มัลลิกาจะเข้าไปสู่โหมดนั่นก็คือการจัดตั้งครม.เนาะซึ่งดร.มัลลิกาไม่อยากจะไปแตะว่าใครจะได้เป็นใครจะไม่ได้เป็นกำลังไฟเหมือนกับที่ทีวีโทรทัศน์พัดลมทุกช่องได้มีการดร.คิดว่านายกคนที่32 31ก่อนสิ31ยังไม่รู้ ยังไม่ได้ทำงานเลยเธอคิดถึง32น่าจะเป็นใครโอ้ยประชาชนคนไทย31ยังไม่ทันทำงานเลยเธอจะหา32แล้วเหรอ เธอได้ช่างเป็นประชาชนเอาแต่ใจมากเลยนะ เธอจะเป็นประชาชนเอาแต่ใจไม่ได้นะการเอาแต่ใจมันเป็นคุณสมบัติของท่านนายกรัฐมนตรีแต่เพียงผู้เดียว เธอเป็นประชาชนเธอจะมาทำเอาแต่ใจได้ยังไงเธอไม่ใช่ลูกคุณชายลูกคุณหนู เอ้ยเธอเป็นประชาชนลูกคุณหนูหรือไงแหมใส่หลุยส์วิตตองตัวละ120,000 200,000ถ้าเป็นเอาแต่ใจนะถ้าเป็นประชาชนที่เอาแต่ใจเกินไปนะ การเอาแต่ใจประเทศนี้เราให้แค่นายกรัฐมนตรีแต่เพียงผู้เดียวเพราะฉะนั้นถ้าเธอเนี่ยนะไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีประเทศนี้มึงจะเอาแต่ใจไม่ได้นะมึงจะหานายกรัฐมนตรีคนที่32นี่ไงกันนะ ประชาชนไทยเธอเลือกสสอย่างไรมาเธอก็จะได้นายกรัฐมนตรีอย่างนั้นจำไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ย จังหวัดไหนก็ตามแต่ที่เธอจะบอกว่าโอ๊ยฉันไม่ชอบนายกรัฐมนตรีคนนั้นคนนี้เลยโอ๊ยฉันไม่ชอบนายกรัฐมนตรีไม่ได้ จังหวัดเธอเลือกสสแบบไหนมา จังหวัดไหนเลือกสสหน้าเต้าฮี้เต้าหู้นี้ไหนมาเธอก็ต้องยอมรับว่านายกรัฐมนตรีของเธอก็ต้องหน้าเหมือนกับนายกรัฐมนตรีของเธอนั่นแหละ ก็จังหวัดของเธอแต่ละคนบางคนเลือกทั้งพ่อทั้งแม่มาเลยบางคนเลือกทั้งลูกทั้งเมียมาเลยบางคนเลือกทั้งพ่อทั้งลูกมาเลยอ่ะ จังหวัดอุบลนี่มีทั้งพ่อทั้งลูกเลยเป็นสสจังหวัดอุดรนี่ เลือกทั้งพ่อทั้งลูกเลยจังหวัดขอนแก่นนี่พ่อลูกแม่เลยอ่ะ ลูกไม่พ่อไม่ได้ก็ไม่เอาลูกมันมา ก็พวกเธอเลือกกันมาอย่างนั้นนะเธอไม่เคยเลือกอย่างอื่นเลยเพราะฉะนั้นโดยสรุปเลยก็คือว่า นายกรัฐมนตรี มันจะได้หน้าตาดีอย่างไรมันก็ขึ้นอยู่กับเธอเลือกสสแบบไหนมาทำไมล่ะเอา ประชาชนพวกเธอจงรู้ไว้นะเธอไม่มีสิทธิ์เลือกนายกรัฐมนตรีเธอรู้ไหมเนี่ย ปิดเทียบเมื่อไหร่ อำนาจเธอหมด เพราะว่าคนที่จะต้องเลือกนายกรัฐมนตรีเป็นสส กฎหมายรัฐธรรมนูญระบุไว้ใครที่จะเป็นผู้เลือกนายกรัฐมนตรี นั่นคือสสเท่านั้นที่จะเป็นคนเลือกนายกรัฐมนตรี เมื่อสสที่คุณเลือกเข้ามาเขาไปเลือกนายกรัฐมนตรีจบ ต่อให้คุณเนี่ยอยากจะได้นายกรัฐมนตรีหน้าตาดีอย่างกับนางฟ้านางสวรรค์แค่ไหนคุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเลือกได้เพราะคนที่จะเลือกนายกรัฐมนตรีได้คือสสในสภานี่คือตามกฎหมายเลยไม่เกี่ยวกับสวด้วยเพราะสวชุดลุงตู่ลุงป้อมมันหมดอำนาจไปตั้งแต่5 ปีครบรอบไปหมดแล้ว เพราะฉะนั้นคนที่จะเลือกสสที่จะมีสิทธิ์เลือกนายกรัฐมนตรีคือสสที่คุณเลือกมาเท่านั้นเลย เหมือนกับกรณีที่มีการเลือกตุ้งติ้ง คนที่เลือกมามีแค่สสในสภาเท่านั้นไม่เกี่ยวกับสวนะจ๊ะ และสสในสภาทั้งหมด309คนใช่ไหม ในการเลือกตุ้งติ้งมาเป็นนายกรัฐมนตรี ทีนี้อนาคตก็จะต้องดูว่าสสเหล่านี้จะมีชีวิตอย่างไรเพราะว่ามึงเลือกเข้าไปได้ยังไงรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีมีคุณสมบัติหรือเปล่า ก็ตุ้งติ้งเนี่ยเขามีถือหุ้นธรณีสงฆ์อยู่โอนหรือเปล่ายังไม่รู้ อีกวันที่มึงโหวตอะตุ้งติ้งโอนหุ้นหรือยัง วันที่สสโหวตตุ้งติ้งเป็นนายกรัฐมนตรีอีตุ้งติ้งนี่มีการโอนหุ้นธรณีสงฆ์ออกไปหรือยัง ถ้านายกรัฐมนตรีคนนี้ที่สสโหวตยังวันนั้นถือหุ้นที่ดินธรณีสงฆ์สนามกอล์ฟอันพาย ซึ่งศาลได้เคยพิพากษาไว้แล้วว่าธรณีสงฆ์สนามกอล์ฟอันพายจะต้องมีการโอนให้สงฆ์ไปซะ โอนให้กับธรณีวัดไปซะปรากฏว่าตุ้งติ้งไม่โอนปรากฏว่าแม่งของตุ้งติ้งก็ไม่โอนปรากฏว่าพี่ของตุ้งติ้งก็ไม่โอน เมื่อไม่โอนเท่ากับว่า เป็นโจรที่รับ ของพระของวัดเอาไว้ สุจริตหรือเปล่า กฎหมายรัฐธรรมนูญบอกว่าใครจะเป็นรัฐมนตรีใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีต้องมีความสุจริตเป็นที่ประจักษ์ถามว่าตุ้งติ้งสุจริตหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเมื่อตุ้งติ้งไม่สุจริตเป็นที่ประจักษ์ แล้วทีนี้อีสส300กว่าคนที่โหวตตุ้งติ้งให้เป็นนายกรัฐมนตรีคิดว่าเรื่องนี้ มันจะรอดเหรอ แปลว่าก็จะมีคนร้องสส300กว่าคนว่ามึงอะโหวตเลือกคนที่ไม่มีคุณสมบัติเป็นนายกรัฐมนตรี ให้มีการเอาไปปลด ให้มีการประกาศชื่อในราชกิจจานุเบกษาเท่ากับว่าอีนายกรัฐมนตรีตุ้งติ้งไม่มีความเหมาะสมจะเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะมีการถือที่ดินธรณีสงฆ์ ผิดจริยธรรมร้ายแรงแล้วสส300คนมึงโหวตได้ยังไงอีกคนที่ไม่มีจริยธรรมอ่ะสสย่อมเป็นบุคคลซึ่งฉลาดกว่าชาวบ้านสสย่อมเป็นบุคคลซึ่งมีการศึกษาสสย่อมเป็นบุคคลที่ประชาชนเลือกมาสสย่อมรู้เรื่องกฎหมายดีที่สุดเพราะสสเป็นคนออกกฎหมาย แล้วกฎหมายเรื่องธรณีสงฆ์กับกฎหมายเรื่องรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับจริยธรรมนายกรัฐมนตรีสสจะไม่รู้ได้ยังไงแต่สสโหวตให้ตุ้งติ้งเป็นนายกรัฐมนตรี เท่ากับว่านาทีนี้ไม่ต้องไปด่าตุ้งติ้ง คนที่ต้องถูกด่าคือสสที่โหวตนายกรัฐมนตรีตุ้งติ้ง300คน ตรงไหนที่ไม่ใช่ คิดดูดีๆสิว่าตรงไหนที่ไม่ใช่ นักกฎหมายมหาชนระดับปรมาจารย์ อย่างอาจารย์วิษณุเครืองามลองไปคิดสิไอ้พวกลูกศิษย์วิษณุทั้งหาบเนี่ยลองไปคิดสิตรงไหนที่ดร.มัลลิกาพูดไม่ถูกต้องและตรงไหนที่กูพูดไม่ถูกต้องมึงลองไปคิดดูแล้วไปหาทางออกให้ได้ ออกประตูแคบๆของมึงอะออกให้ได้ ประตูไหนว่าแคบๆก็ประตูที่จะข้ามฐานันดรไปสู่ประเทศคแม และก็ประตูเครื่องบินเจ็ต ขึ้นแล้วก็ลงที่ประเทศใดประเทศหนึ่ง มึงหาประตูให้ได้ ทำไมอ่ะ ประชาชนคนธรรมดาอย่างดร.มัลลิกาจะมีความรู้เรื่องกฎหมายเท่ากับวิษณุเครืองามไม่ได้เหรอ กฎหมายฉบับเดียวกันเนี่ยที่วิษณุเครืองามก็รู้ดร.มัลลิกาก็รู้ก็ฉบับเดียวกับที่กูอ่านนี่แหละวิษณุเครืองามก็แพ้มาแล้วไงนั่นแหละกรณีเศรษฐีทวีไส้นั่นไงนั่นน่ะสวิษณุระดับปรมาจารย์ก็หงายเงิบไปแล้วไงไปฟอกไตน่ะไป หงายเงิบออกไปฟอกไตนู่นแล้วไม่ต้องเข้ามาให้เห็นอีกนะไปฟอกไตให้รอดชีวิต กฎหมายฉบับเดียวกันถ้าเกิดเราอ่าน และดูไม่ข้ามบรรทัดแบบเดียวกันมันย่อมออกมา ในแบบเดียวกัน มันมีแค่กฎหมายที่พวกมึงอ่านข้ามข้อเท่านั้นแหละที่มันจะออกมาเข้าข้างมึงอ่ะเข้าใจไหม จัดไปนะคะทุกคน